เนี่ย แฟนฉัน อ่ะ ดูสิ แค่เดทแรกก็สายซะละ เที่ยวเสร็จก็ไม่เคยไปส่ง เดินคุยกันอยู่ดีๆ ก็หายไปงี้ แบบนี้ก็ได้เหรอ ถ้าคุณคิดว่าลุคทื่อๆแบบเนี้ยดูไม่โอเค นั่นแปลว่าคุณยังไม่ได้เปิดใจ ใครจะไปคิดว่าเห็นทื่อๆแบบเนี้ยจะซ่อนอะไรดีๆไว้ด้วย ดีนะ ที่ตอนนั้นไม่ฟังคนอื่น แล้วเลือกพิสูจน์เขาด้วยตัวเอง เพราะความอ่อนโยนบางทีก็ถูกซ่อนไว้ รอให้เราพิสูจน์ แล้วคุณล่ะคะ ลองพิสูจน์หรือยัง ใหม่ Colgate Slim Soft Deep Clean Look Strong ก็ Soft ได้ พร้อมให้คุณพิสูจน์แล้ววันนี้